ดูความคืบหน้านะคะคดีตึกสตง.ถล่มกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะนายพลเดชกรรมการบริษัทว.และสหายคอนซัลแทนต์จำกัดนะคะรวมถึงนางปราณีตนะคะในฐานะนิติบุคคลของบริษัทเนี่ยเดินทางเข้ามามอบตัวกับทางตำรวจสน.บางซื่อค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะตำรวจได้ออกหมายจับนะคะ17 หมายนะคุณผู้ชมแล้วก็ผู้ต้องหา15 รายเนี่ยได้เข้าพบตำรวจแล้วแล้วก็ถูกนำตัวมาฝากขังต่อศาลแล้วค่ะเหลือเพียงบริษัทว.ที่ส่งทนายความขอเลื่อนเป็นวันนี้เพื่อเตรียมการเรื่องเอกสาร ตามข้อมูลพลเดชและปราณีตนะคะวันนี้มามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและนำเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องมายืนยันค่ะพร้อมต่อสู้คดีส่วนทางทนายความก็บอกนะคะว่าคุณพลเดชเนี่ยรับผิดชอบส่วนงานระบบทั้งไฟฟ้าแล้วก็ประปาส่วนนางประณีตทำงานด้านบัญชีซึ่งก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการก่อสร้างเลยค่ะ ช่วงบ่ายค่ะตำรวจคุมตัวนายพลเดชขึ้นรถตู้ตำรวจไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาและท้ายคำร้องได้คัดค้านการประกันตัวเพราะว่าคดีมีอัตราโทษสูงและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนายพลเดชไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนและสีหน้าค่อนข้างกังวลก่อนที่จะขึ้นรถตู้ของสน.บางซื่อทนายความก็บอกแต่เพียงสั้นๆก่อนขึ้นรถตู้นะคะว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาขณะที่นางประณีตซึ่งวันนี้มาในฐานะนิติบุคคลของบริษัทหลังเข้าพบแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วตำรวจก็ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะเพราะว่ามาในนามของนิติบุคคล ส่วนความคืบหน้าคดีนอมินีบริษัท China Railway No. 10 จำกัดนะคะคุณผู้ชมคะทางโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าตอนนี้คณะพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างเร่งสรุปสำนวนการสอบสวนร่างรายงานเนี่ยมาจาก2ส่วนค่ะ1ก็คือส่วนที่ใช้สำหรับการแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งพนักงานสอบสวนเล็งเห็นการกระทำความผิดและ2ก็คือส่วนผู้ต้องหาที่จะชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาดังนั้นถ้าหากผู้ต้องหามีการส่งเอกสารชี้แจงเข้ามาทางพนักงานสอบสวนนะคะก็จะนำประกอบในสำนวนคดีนี้ด้วยเพื่อชั่งน้ำหนักประกอบการสั่งคดีตามพยานหลักฐานค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็จะประชุมคณะพนักงานสอบสวนอย่างเป็นทางการเร็วที่สุดภายในสัปดาห์นี้หรือไม่ก็ต้นสัปดาห์หน้านะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ใกล้การครบกำหนดการฝากขังศาลอาญาผลัดที่1แล้วค่ะ ส่วนนายบิลลิงวูที่ศาลอาญาอนุมัติหมายจับเมื่อวันที่15 พฤษภาคมก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวเร่งติดตามจับกุมตัวรวมถึงทำหนังสือประสานไปยังตม.นะคะว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่มีหมายจับแล้วค่ะถ้าหากว่ามีการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรเนี่ยให้จับกุมตัวได้ทันทีค่ะ